สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อืม อืม นะครับสองตัวเปิดมาเศร้าสามมัน เด็กน้อยๆเปิด <laughs> หนุ่มหน่อยสูงร้อยสิบห้าบวก <laughs> เปิดราคาให้กันนะครับ ครับใหญ่ใหญ่มีคนมาให้หมื่นหกสันนะครับ ครับใส่สองหมื่นนี่ใส่สองหมื่น ใส่สองหมื่นสองนะครับ ครับใส่สองหมื่นสองหมื่นสองนะครับมีคนมาให้หมื่นหกสันนะครับ นี่ตัวนี้น้อยนี่เพิ่นก็จะมีคนให้สี่พันกว่านั่นบ่ กำลังต่อราคากันอยู่นะครับ ก็จะให้กันซ้ำนี่ละนะเงียบเหงานะครับวันนี้นะครับ เอ่องัวเข้าสนามประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงียบแห้งเหมือนนี้นะครับ ผู้ชมก็แทบจะบ่มีเลยนะครับ
มันแม่ลูกมันอยาก
มีมีแต่ มีแต่ ในห้อยในห้าง สืบกันทันแล้วมันนี่ <laughs> แย่เลย แย่เลย นะครับ ท่านนี่มันสิซื้องัวอยู่บนเป็นย่างเหรียญนะครับมัน ใส่ ให้
แล้วกันนะ มึงแล้วกัน เอามึงแล้วกันนะ
งัวหน้าขาวนะครับ
เกิดมากินน้ำมันบ่ได้บ่เรื่อง
สาวหน่อยสูงร้อยสี่สิบ หมื่นพัน หมื่นพันกำลังให้กันราคากันนะครับ อ้วนอ้วนง่วนหน้าขาวหางขาวนี้ให้เปิดให้กันสิบสี่กัน สิบสี่นะครับ <laughs> ของแท้นะเต็มเกือบเต็มสูบนะครับ เงียบนะครับมันนี้ซบเซานะครับย่างเรียนไปแล้วนะครับ เงียบเงียบ งัวกับปลาไหลนะครับงัวบางตามากเลยครับมันนี้นะครับ งัวบางตามากนะครับนี่นะครับ ครับงัวบางตาอีหลีนะครับ นี่นะครับ สูงร้อยสามสิบอ้วนๆหนาๆนะ สี่ งัวใหญ่ เป็นต่อราคา งัว แม่แยกลูก เศร้าสอง ร้อยหกสิบห้าบวกร้อยเจ็ดสิบนั้นร้อยหกสิบห้าบวกนั่น ครับกำลังต่อราคากันอยู่นะครับ ได้กันไหม เศร้าสอง ครับร้อยคนนะท่วมหัวนะครับนะ ท้ายสูงท่วมหัวนะครับ ให้กันอยู่ในเศร้าสอง
สองพัน ขายเลย
อืม
เอ้ยมันกระจักนี่นะ
เศร้าสองเศร้าสอง
โอเคเลย รถไหนจะสามร้อยนะ สามร้อยไป
เจ็ดร้อยเอาละพอ
รถไหนสามร้อย
ขายหายมือ
เออ
มันมีพวกไปนา ไปดันมองไม่
ได้ปะ
ได้เหรอครับ
สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ปะ ดันกันสามร้อยนะ <laughs> ขาดขาดกันอยู่สามร้อยครับตอนนี้นะครับนะครับ ใหญ่ๆนะครับสูงร้อย ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบปุ่นแล้วนะ นมไข่ๆนะครับ ใหญ่อีหลีนะครับ เอา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย จบปิด ปิดจบนะครับ สองหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อย ทางนี้เป็นตอนนี้ปะ ทางนั้นก็มีแต่งัวหนาเก่างัวตัวเก่านะครับ ถาม สองอาทิตย์เลยนะครับขายบ้านออกอยู่นะครับ ถามดูหลายมันก็งุนงิด นะครับทางนี้ก็มีแต่นะครับนี่ ครับ ก็เดี๋ยวเบิ่งนะครับ ซบเซานะครับ งัวกับงัวหนาเก่านะครับ บรรยากาศมีแต่ในห้อยหาเล่มกันนะครับ มีแต่ห้อยหาเล่มกัน นะครับ ซื้อกันไปซื้อกันมาอยู่นี่ <laughs> งัวงัวตัวเก่าเปลี่ยนกันขาดทุนอยู่นี่นะ โอ้ขายยากขายซ่านะวันนี้นะครับ อันนี้มันต่อราคากันอยู่นะครับ เพิ่นให้ราคากันอยู่นะครับ ได้กันบ่ เพิ่นได้เล่มกัน เพิ่นหาเล่มกันอยู่ อืม ครับ ครับ แม่ลูกสูงร้อย สามสิบห้านะครับ แม่ลูกลูกแม่นะครับ ครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ ตัวใด นะครับ ได้กันวะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับแม่ลูก ตึงเนี่ย ไปเปิดต่อก็เปิดได้เศร้าสามหันเนาะ สื่อตึงมันสื่อมื้อนี้ก็ อันนี้ยากครับมื้อนี้นะครับอ่อนนะครับ ราคาอ่อนคือเก่านะครับ
เห็นว่ามึงอะนั่งนี่บ่ ว่าจ้อยบ่
ครับ น้อยๆก็ครับ ห้าพันร้อยนี่ห้าพันนะครับ ร้อยเก่านะครับร้อยห้าพัน นะครับ ร้อยน้อยๆก็เริ่มต้นคือเก่านะครับชนนะครับ
ข้อเดียวได้ใช่ดิ
ชนแม็กคือเก่านะครับห้าพันห้าพันนะครับ ครับร้อยแบบนี้ห้าพันนะครับ ครับ คือเก่านะครับ มื้อนี้ก็บ่มีผู้ชมซื้อดอกพี่น้องครับมีแต่นี้ฮะมีแต่ มีแต่พ่อค้าแม่ค้าซื้อกันนะครับ ซื้อกันก็ซื้อราคาเก่านะครับ ครับพอได้ไปหาเล่มครับ <coughs> พอได้นะครับ ครับ ตัวละห้า ห้าพันห้า ครับ ไม่ใช่ห้าพันห้าตัวครับ ตัวนี้ครับ หาเล่มกันยากยากกว่าเล่มสามร้อยห้าร้อยก็เล่มยากขึ้นอย่างนี้ครับ ครับ เล่ม นิ่งนะครับ เอา เวียดนามซื้องัวเนื้ออยู่ทางนี้ไปเบิ่งกันนะ ครับเวียดนามให้ราคาจักบาท เวียดนามให้ราคาจักบาทเนาะคุยกันนะ เวียดนามกันนิ่งคือกันนะครับมื้อนี้มาเบิ่งอยู่แตะวันบ้านใดงัวอยู่นะครับ นะไผ่กับพันใดงัวกับพันใดนะครับ เวียดนามกับขนส่งยากคือกันช่วงนี้นะครับ บ่สื่อบ่หาวคือกันนะครับบ่หาวบ่ดงนะครับมื้อนี้นะครับ เงียบเงียบนะครับ เงียบเงียบเงาเงานะครับ เงียบเหงานะครับ บรรยากาศ